ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว ของน้องยา นี่ ถั่วฝักยาวนินการ ติดดีจริง ใส่น้ำหมักเศษอาหารเข้าไปเนี่ย สุขภาพดีดี เดี๋ยวเวลาเขาโต ติดฝักเยอะๆเดี๋ยวมาถ่ายใหม่ อันนี้ถ่ายเก็บไว้ก่อน มีแบบตัดยอดปักชำได้นะถั่วฝักยาวรู้ป่ะ หลายคนยังไม่รู้ว่าตัดยอดปักชำได้ ตัดไปแล้ว ปักไปแล้วไปไหนแล้ว นี่ น้ำหมัก เศษอาหารจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ในนี้แหละ นี่ก็มะนาว แป้นดอกพิเศษ เวลาใบหงิกๆก็ตัดไป อันนี้สูงนะ คะน้าเม็กซิโกตัดกิ่งปักชำติดง่ายนะจ๊ะ ถ่ายลงช่องนู้นลงช่องนี้ คะน้าเม็กซิโก อ่ะ เอาทำปุ๋ย ถ้ามีเยอะทำปุ๋ย หนานเฉวยก็ทำปุ๋ยได้ดี เหนื่อยจัง เก็บกวาดตั้งแต่เช้าแล้ว เลื้อยมานี่เลยดีกว่านะ พาดูถั่วเสร็จแล้วเลื้อย อันนี้ ส้มจี๊ด ส่วนนี้ ผักหวานบ้านตัดกิ่งปักชำ ส้มจี๊ดส้มจี๊ด นวดขายังยาย กำลังจะนวด แม่ก็ต้องนวดขาไป มันช่วยได้บ้าง นวดขาให้เลือดลมดี ดูดิดูความสูงของ มะนาวมะม่วงหาวมะนาวโห มันอยู่ในนี้มันก็ไม่ค่อยจะดกเท่าไหร่ อยู่ใต้หลังคา อยู่ใต้ ร่มเงา เป็นไงจ๊ะ จะปีนไปไหนเนี่ย หอยทากเยอะเยอะ ค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินนะ เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่นนะแล้วค่อยๆเดิน อุ๊ย หล่นเลย <laughs> แกล้งหอยทาก ปล่อยไว้งั้นก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะต้องมาเก็บ นี่ หญ้าออก เก็บหมด ให้ดูแค่นี้พอละ ทำคลิปสั้นสลับคลิปยาวไปงี้แหละ เหนื่อย ของเราเหนื่อยแล้วแบบง่วงแล้วเราก็ได้พักนะ เนี่ยลูกเขาเนี่ย เห็นป่ะหอยทากอ่ะ ลูกเขาเนี่ย เริ่มคือไข่ที200-300ฟอง อันนี้คือลูกของเขา เริ่มโตกัน ออกมาเดินกันยั่วเยี้ย ปลูกผักแบบปลอดสารก็ต้องทำใจเรื่องนี้ ผักบุ้งแดง ผักบุ้งนา เราเอาไป วันที่เรารื้อไป โอ้โห น่ากินจัง เอาไปแกงส้มอร่อยเนี่ย ที่เราไปเก็บมาจากหมู่บ้านเราเนี่ย แล้วเอามาจิ้ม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 ไว้ แล้วก็ขยายต่อไม่รู้จบ อันนี้จริงๆอ่ะ เราทำอะไรไว้หรือเปล่า เราโรยผัก ฟูหมักไว้ แล้วก็เพาะแตงกวาไว้ เดี๋ยวจะเอาแตงกวาของน้องบีเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ ไอ้เม็ดที่เพาะไว้ แต่ว่าเศษหอยทากอะ ตรงเนี้ย ให้ดูว่า นี่เห็นอะไรที่มันงอกๆไหมเนี่ย เห็นไหม เราเอาฟูหมักมาโรยไว้นะ แต่เราก็มั่นใจว่าไม่เหลือ ดูดิ ไข่หอยทากเนี่ยมันไข่ไปทั่ว เห็นไหม เนี่ยเราว่าไม่เหลือ เนี่ยดูสิ เห็นไหม ไม่เหลือแน่นอนเลยรู้ป่ะ เนี่ยดูเลย ดูเดินกระดุกกระดิก นี่ ยังเป็นเบบีอยู่นะนี่ เนี่ยดูเบบีดิ เห็นไหม ดูสิ ตัวเล็กตัวน้อยเยอะเลย เพราะนั้น ปลูกอะไรที่เป็นเมล็ดพันธุ์ตรงนี้ค่อนข้าง เกิดยากมาก เพราะ หอยเยอะ นี่ ดู มันจะทำให้เราปลูกอะไรก็ไม่ได้กินน่ะ เยอะมากเลย ลูกเขาตัวเล็กๆตัวเล็กๆเนี่ยเริ่มโตกันแล้วเห็นปะ ไข่หอยทาก เริ่มมีการเจริญเติบโต ฟักเป็นตัวแล้วก็โตขึ้นเนี่ย เอาไปไหนดีจ๊ะเด็กๆเด็กๆจะไปไหนดีไปหน้าบ้านนะไปกินหน้าบ้านนะเดี๋ยวพาไปหน้าบ้าน นะจ๊ะ <laughs> ให้ดูแค่นี้นะจ๊ะ อ่ะไหลมานี่แล้วกัน มะนาวเป็นดอกพิเศษ มะนาวเป็นธราพรอาการไม่ดีเหลืองๆเดี๋ยวต้องบำรุงหน่อยละ เยอะไหมเยอะ อันนี้เป็น ไอ้ถุงกระสอบที่อยู่ในถังน้ำหมักเราตัดมาแล้วก็เอามาใส่ไว้ในนี้ ในนี้มันก็จะมีน้ำของน้ำหมักอยู่ไง ก็เลยมาวางไว้ ให้น้ำหมักสลายก่อน ไป ให้น้ำหมักสลายก่อน เดี๋ยวเราก็จะเอาออก เป็นกระสอบ ปุ๋ยที่เราเอามากรองน้ำหมัก เยอะมาเยอะจริงๆอะเก็บไปเยอะแล้วล่ะ อันนี้เดี๋ยวจะเก็บไว้เป็นทำเมล็ดพันธุ์ ถั่วฝักยาว น่าจะเป็นของ บางทีลายมันหายไปไหนอะตอนแรกก็เป็นลาย สับสนมากเลยบางที ต้นนี้ต้นเดียวนะ ตอนแรกก็นึกว่าของน้องจี๊ดช่องเกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจ ไปไปมาลายมันหายอะ เอ๊ะใครแซวเรื่อง อะไรนะ เสือถูกลบลายอะ <laughs> โอเค นู่น มะนาวเป็นดอกพิเศษ ติดลูกเยอะ อยู่ในนี้ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาก็หมดอายุขัยแล้ว เพราะอยู่ในวงบ่อซีเมนต์เนี่ยอยู่ในวงบ่อซีเมนต์ เดี๋ยวจะเอาฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่มาบำรุงหน่อย มะเฟืองหวานอร่อยอร่อยนะมะเฟืองหวานเนี่ย เราก็เพาะไว้จากเมล็ดได้เยอะละ เห็นมีเพจขายมะเฟืองหวานอยู่เหมือนกัน แต่ดูดีๆนะพวกเพจขายต้นไม้อ่ะให้ดูดีๆถ้าอยากจะซื้อมาซื้อช่องพวกเราเนี่ย ดีมาก จะพาเด็กๆไปทัวร์ซะหน่อย ทัวร์หน้าบ้าน ทัวร์หน้าบ้าน น่ากินเนาะ <laughs> อุ้ยอยากลองชิม แต่ก็ร่วงไปเยอะละ นี่ก็คงจะอยู่ได้อีกไม่นานนะ ติดผลให้กินอีกไม่นานหรอก เพราะเขาก็อยู่ในกระถางนี่แหละ เนี่ยเหมือนต้นมะขามยักษ์นี่แหละ ติดดอกแต่ไม่ติดฝักแล้วมั้ง จนจะหมดอายุขัยแล้ว เช้าๆทำสวนลงสวนกันนะพวกเรา ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะ ให้ความรู้ ให้ความรู้ใหม่ๆพวกเราอะเยอะมาก ช่องเล็กช่องใหญ่นี่ให้ความรู้หมดเลย สู้ไปด้วยกัน ต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่ๆไปพลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณมนุษย์ไร้กะไปได้กว่า สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคน ไปละ เดี๋ยวพาน้องๆเข้าไป เดินเล่นอยู่นอกบ้าน อาหารเยอะ แค่นี้นะ